สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคุณครูมยดาสิงห์เสรี หรือครูเบียร์จากโรงเรียนคล้ายสอนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องเวลา จาก อี พี ที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องการอ่านปฏิทินไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปครั้งที่แล้วก็คือ หนึ่ง ปีมีทั้งหมดกี่เดือนคะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนถูกต้องค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี สามสิบ วัน เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วันหรือ ยี่สิบเก้า วัน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันที่การอ่านปฏิทินค่ะ แต่จะแตกต่างจากการอ่านปฏิทินของ อี พี ที่แล้วยังไงนั้นไปดูกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราบอกวัน วันที่ เดือน ปี และวันสำคัญจากปฏิทินได้ค่ะ เรามาดูปฏิทินนี้กันนะคะนักเรียน ปฏิทินนี้บอกอะไรเราบ้างคะนักเรียน ปฏิทินนี้บอกว่าเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าเดือนเมษายนมีทั้งหมด สามสิบ วันค่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูวันที่หกนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย วันที่หก ซึ่งตรงกับวันอังคารนะคะ เขามีตัวเขียนไว้ว่าวันจักรี ซึ่งวันจักรีเนี่ยนะคะ เป็นวันสำคัญของทางราชการไทยเรานะคะ เป็นวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งของเรานะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรี ซึ่งทางราชการเลยกำหนดให้วันที่หกเนี่ยนะคะ เป็นวันหยุดราชการ ซึ่งมันตรงกับวันอังคารใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของเรานะคะ นอกจากนี้มีวันไหนอีกไหมเอ่ย มีวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า นักเรียนเห็นไหมคะ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เขียนไว้ว่าเป็นวันสงกรานต์ เห็นไหมคะ วันสงกรานต์คือวันอะไรเอ่ย วันสงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะ หรือจะเป็นวันที่รวมครอบครัวนะคะ ลูกหลานมักจะพากันไปกราบไหว้ผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุเนี่ย อวยพรให้เรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอถามคำถามต่อมาเลยนะคะ นักเรียน วันอาทิตย์ที่สองของเดือนเมษายนตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนดูวันอาทิตย์เราไปดูในช่องของวันอาทิตย์กันนะคะ วันอาทิตย์แรกคือวันที่สี่ใช่ไหมคะ พอลงมาอาทิตย์ที่สองก็คือวันที่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่สองของเดือนเมษายนเนี่ยก็จะตรงกับวันที่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ถ้าครูถามว่าอาทิตย์ที่สามของเดือนเมษายนตรงกับวันใด นักเรียนก็นับไปนะคะ อาทิตย์ที่หนึ่งคือสี่ อาทิตย์ที่สองคือสิบเอ็ด และอาทิตย์ที่สามก็เป็นอะไรคะ วันที่สิบแปดถูกต้องค่ะ ต่อมาครูถามว่าถ้าวันนี้นะคะเป็นวันที่สิบห้าเมษายน ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันอะไร เมื่อวานนักเรียนสังเกตคำว่าเมื่อวานไหมคะ เมื่อวานคือวันที่ผ่านมาแล้วหนึ่งวันด้วยกัน เมื่อวานคือวันที่ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน สิบห้าย้อนกลับไปหนึ่งวันก็เป็นวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะ เมื่อวานจึงวันเป็นวันที่สิบสี่ซึ่งตรงกับวันพุธนะคะ มาคำถามต่อไปกันนะคะนักเรียน ถ้าวันนี้เป็นวันที่สิบห้าเมษายน ตรงกับวันพฤหัสบดี พรุ่งนี้จะตรงกับวันใด นักเรียนดูนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือวันที่ยังมาไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้คือวันที่ยังมาไม่ถึงหนึ่งวัน ก็คือวันที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ อ่า จากวันนี้เป็นวันที่สิบห้า นับไปอีกหนึ่งวัน ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ วันที่สิบหกนั่นเอง ซึ่งวันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์ค่ะ ตอบข้อนี้นะคะ วันพรุ่งนี้จะตรงกับวันศุกร์นั่นเอง มาคำถามต่อมากันเลย ถ้าวันนี้เป็นวันที่สิบห้าเมษายน อีกห้าวันจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ และเป็นวันอะไร อีกห้าวันเราก็นับไปอีกห้าวันนะคะ นักเรียนดูวันที่สิบห้าอยู่ อยู่สิบห้านะคะ นับไปห้าวัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบนะคะ อันนี้ครูสามารถใช้นิ้วนับได้ หรือครูใช้ปฏิทินนับเรียงไปเลย เริ่มจาก สิบห้า คือวันนี้ นับต่อไปอีกห้าวัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ ก็จะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เมษายน ซึ่งตรงกับวันอะไรคะ วันอังคารนั่นเอง ถ้าไม่มีปฏิทิน นักเรียนก็ดูวันนี้วันที่ สิบห้า เป็นวันพฤหัส ใช้นิ้วนับไป สิบห้า แล้ว สิบห้า เป็นวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร เห็นไหมคะ ก็ตรงกับวันอังคารเช่นเดียวกันเลย อ่ะนักเรียน เรามาลองดูปฏิทินนี้นะคะ ครูให้ปฏิทินนักเรียนมาทั้งหมด สอง เดือนด้วยกัน คือเดือนอะไรกันบ้างคะ คือเดือนมกราคม และเดือนอะไรคะ เดือนกุมภาพันธ์ ครูขอถามก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียน เดือนมกราคมมีทั้งหมดกี่วันคะ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันถูกต้องค่ะ เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันคะ ของปีนี้มี ยี่สิบแปด วันถูกต้องค่ะ ทีนี้มาเริ่มคำถามเลยนะคะ ครูถามว่าวันที่ หนึ่ง มกราคม และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตรงกับวันอะไร นักเรียนทริคง่ายๆในการหาคำตอบ นักเรียนหาเดือนมกราคมให้เจอนะคะ แล้วไปดูที่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตรงกับวันอะไรคะ ตรงกับวันศุกร์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบวันที่หนึ่งมกราคมตรงกับวันศุกร์ ต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมตรงกับวันอาทิตย์ ข้อนี้เลยตอบวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตวันที่หนึ่งมกราคมไหมคะ วันที่หนึ่งเนี่ยมีชื่อมีตัวหนังสือกำกับเลยว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเขากำหนดให้วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ มาที่คำถามต่อมานะคะ ครูถามว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พรุ่งนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันอะไร และเดือนอะไร ทีนี้นักเรียนไปดูก่อนเลยวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมมีตัวเลขต่อไหมเอ่ย ไม่มีตัวเลขต่อแล้วใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ด มกราคม เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคม ถ้าจะบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือวันถัดไปใช่ไหมคะ คือวันที่ยังมาไม่ถึง เราก็จะต้องขึ้นเดือนถัดไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเป็นจาก สามสิบเอ็ด ขึ้นเดือนใหม่ก็จะเป็น หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เราลองไปดูคำถามต่อมากันดีกว่า คำถามนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ไม่ยากเกินความสามารถของเราแน่นอนค่ะนักเรียน มาดูคำถามเลยค่ะ วันสิ้นปีของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และวันอะไร เอ๊ะ เราจะหากันยังไงดีเอ่ยนักเรียน ครูให้ปฏิทินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มา นักเรียนเห็นไหมคะ ครูให้ปฏิทินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มา แต่เขาถามวันสิ้นปี นักเรียนจำได้ไหมคะ จาก อี พี ที่แล้ว วันสิ้นปีของทุกปีเลย กำหนดให้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเนี่ยว่าวันสิ้นปีก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันคือมันตรงกับวันอะไร ให้นักเรียนลองดูวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ หนึ่งมกราคมคือวันแรกของปี วันสิ้นปีของปีก่อนก็จะอยู่ก่อนหน้าของวันที่หนึ่งนะคะ ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเรามาดูปฏิทินต่อมากันเลยนะคะ ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งครูจะถามนักเรียนแล้วนะคะ ครูจะถามว่าเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวันสำคัญอะไรบ้าง อ่า ให้นักเรียนลองดูก่อนเลย ใช้เวลาดู เห็นหรือยังคะ วันที่มีตัวหนังสือกำกับ วันแรกเลยก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมมีตัวกำกับว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาตินักเรียนเห็นไหมคะ วันแรงงานแห่งชาติเนี่ยนะคะ ก็ได้กำหนดให้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งมีความสำคัญเลยก็คือเป็นการเพื่อให้ ผู้ใช้แรงงานหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะ ได้หยุดพักผ่อนและเฉลิมฉลองในวันนี้นะคะกำหนดให้วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดของผู้ใช้แรงงาน หรือมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะ ต่อมาวันอะไรอีกคะนักเรียน นักเรียนเห็นเลขอะไรเอ่ย เลขสี่ วันที่สี่มีอะไรกำกับคะ เป็นวันฉัตรมงคล วันที่สี่เป็นวันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคลคือวันอะไรลูก วันฉัตรมงคลคือวันที่เป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตร ซึ่งจะทำในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ของเราหรือรัชกาลที่สิบของเรานะคะ ซึ่งกำหนดให้วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดของทางราชการด้วยนะคะ อ่ะต่อมาเป็นวันอะไรคะ วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม เป็นวันวิสาขบูชา นักเรียนเห็นไหมเอ่ย วันวิสาขบูชา เป็นวันอะไรคะ เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับศาสนาพุทธของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็กำหนดให้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นไงคะการอ่านปฏิทินใน อี พี นี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก อี พี นี้เลยนะคะนักเรียน ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกวัน เดือน ปี และอาจแสดงวันสำคัญต่างๆให้เราได้รู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสอง เรื่องการอ่านปฏิทินสอง หน้า สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ นะคะ ถ้าใครไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ สแกนได้จาก คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ